ทำความรู้จักพันตำรวจเอกภาคภูมิ พิศมัย มือปราบคดีดังคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก รู้จักพันตำรวจเอกภาคภูมิ พิศมัย ตำรวจมากฝีมือมือขวาคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก ผู้รับผิดชอบคดีดังเปรี้ยวหั่นศพ สู่ชุดคลี่คลายคดีกำนันนก พันตำรวจเอกภาคภูมิ พิศมัยมีชื่อเล่นว่าหนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 เป็นบุตรของพันตำรวจเอกสัมพันธ์ พิศมัย นักเรียนนายร้อยตำรวจ 25 มีน้องชายและน้องสาว น้องชายรับราชการตำรวจเช่นเดียวกันคือ พันตำรวจเอกเขมรินทร์ พิศมัย ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี พันตำรวจเอกภาคภูมิ จบหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 52 เริ่มต้นเส้นทางอาชีพตำรวจในสายงานสืบสวนและปราบปรามยาเสพติด เข้ารับราชการครั้งแรกที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เมื่อปี 2542 จากนั้นก็ย้ายไปสังกัดตำรวจภูธรภาค 1 และกองบัญชาการตำรวจนครบาล ในตำแหน่งรองสารวัตรจราจร ในปี 2544 กระทั่งปี 2549 ได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งสารวัตรหัวหน้าหน่วย ปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น เป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น รับผิดชอบทำคดีสำคัญอย่างคดีฆ่าปลัดอบจ.ขอนแก่น ซึ่งมีผู้ต้องหาเป็นถึงตำรวจ พันตำรวจเอกภาคภูมิ พิศมัยยังได้รับมอบหมายให้ทำคดีใหญ่หลายคดี ซึ่งคดีที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักก็คือ เปรี้ยวหั่นศพ ซึ่งขณะนั้นเจ้าตัวดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น เมื่อปี 2560 สามารถคลี่คลายและจับตัวผู้ต้องหาได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ก็มีคดีอื่นที่ได้รับความสนใจจากสังคมเช่น คดีแอมไซยาไนด์ ล่าสุดก็คือคดีกำนันนก ที่พันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นหนึ่งในชุดคลี่คลายคดีด้วยเช่นกัน พันตำรวจเอกภาคภูมิยังเป็นลูกน้องคนสนิท และเป็นหนึ่งในคณะทำงานติดตามของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผบ.ตร.